ที่เราจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ก้าวหน้า หลักใจเคยบอกไว้ให้นานแล้ว ว่าเราทุกคนแหละ อย่าไปคิด <coughs> แก้ให้ผู้อื่น หมดกิเลส ให้เขาหมดความโลภ หรือหมดราคะ หมดโทสะความโกรธ หรือ หมด โมหะความหลงมีแต่ปัญญา เราอย่าไปคิดเป็นอันขาดว่าเราแก้ผู้อื่น คนที่คิดแก้ผู้อื่นก็คือคอยตำหนิผู้อื่น คอยสอนผู้อื่นคอยมองผู้อื่น ว่ามันจะผิดอะไรบ้าง อะไรเหล่านี้เพ่งเล็งผู้อื่นนั่นเอง <coughs> ไม่เป็นความสำเร็จได้เลย นั่นคือการ เป็นผู้ค้นหาเรื่องหาหาเหตุ กิเลสทั้งหมดนั้นมันอยู่ที่ตัวตนทุกคน ของแต่ละคน แบ่งให้ แบ่งให้ใครกันก็ไม่ได้ <coughs> แต่ขอขอแบ่งจากเขาก็ไม่ได้ จะไล่มันออกไปเฉยๆก็ไม่ได้ ต้องอาศัยปัญญา อาศัยสมาธิ ถ้ามีสมาธิดีแล้ว ฝึกฝนปัญญาดีรู้ทัน ต่อสัมผัส ที่เกิดขึ้น สัมผัสก็คือว่า อยู่ที่อินทรีย์สังวรนะ อินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ อินทรีย์หก ตาอินทรีย์ห้าก็ตัดใจออกเสีย <coughs> แต่มันก็ต้องเกี่ยวถึงใจนั่นแหละ ถ้าเราเป็นผู้ระมัดระวังเรื่องตา อย่าเป็นตาหาเรื่อง ระมัดระวังเรื่องหู อย่าเป็นคน มีหูเที่ยวหาเรื่อง เรื่องรสเรื่องกลิ่น ก็เหมือนกัน เรื่องโผฏฐัพพะก็เหมือนกัน เช่นว่าดิ้นรนหาเรื่อง อยู่ในร่มไม่ดีอย่างนั่งตากแดดอะไรเหล่านี้ หรือ บางคนลงแช่น้ำนั่งในน้ำมีเหมือนกัน แต่ครั้งพุทธกาลก็มี ท่านง่วง ตามสิบสองปีอยู่แช่น้ำ อยู่บนบกง่วงง่วงเลยเลยไปนั่งในน้ำแช่น้ำนั่ง ท่านสู้อยู่สิบสองปี ถึงได้เป็นพระอรหันต์ได้ อันนี้นะกัน คือเรื่องเหล่านี้ เรามีอินทรีย์สังวรแล้ว อะไรอะไรมันก็เรียบร้อย มองผู้ใดก็อย่ามองในแง่ที่ร้าย จงมองให้จิตเป็นกลาง เขาดี หรือเขาร้ายเขาชั่ว เรามองแล้วแต่ถ้าเราเห็นกับตา เราก็ไม่รับความมา เราคิดว่านั่นเขา พูดชั่ว เขามีกิริยาชั่ว กายไม่ดี เราก็มา ตัวเราที่ เราเห็นแล้วเราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะต้องทำให้ดีให้เรียบร้อย อย่างนี้เรียกว่ามีปัญญา ถ้าเราไปคิดแก้เขาว่าไอ้คนนั้นชอบพูดคำหยาบ เราไปว่าทำไม มึงไปพูดคำหยาบ ไม่ถูกเนี่ยอ้าวไอ้ คนแต่ละคนก็มีกิเลสอยู่ ไม่มีใครว่าตัวนั้นผิด ไม่ยอมรับ ตัวนั้นดีเสมอ <coughs> การนี้เขาตอกมาย้อนกลับมา แล้วมันหนักหัวมึงเออ ที่ก็พูดน่า อันนี้เรื่อง พอมันใส่มึงใส่กูเขาให้ เราก็มึงมั่งอะไรที่ นั่นแหละผู้ที่เพ่งเล็งผู้อื่น พอเราตำหนิวิจารณ์ผู้อื่น ก็ต้องประสบกันแบบนี้ <coughs> ที่พระฆ่ากันตายก็เรื่อง รู้เรื่องดีแล้วว่าขัดกันมาจากข้างภายนอกก่อนแล้ว ไม่ถูกกัน ทีนี้มามาบวชอยู่วัดเดียวกัน ก็ไม่วายที่จะมาทะเลาะกันอยู่อีก เลยเตรียมอาวุธไว้ก่อนทำไม้ไว้อย่างดีคงแขวก เตรียมไว้เสร็จ พอเริ่มทะเลาะก็ เอาเลยทีเดียว ทีเดียวตาย ทีทัดดอกไม้ อ่านั่นเลยเห็นไหม โทษของ โทษะ <coughs> การแก้กิเลสการหนีกิเลสการแก้กิเลสผู้อื่น การหนีกิเลสตนเอง เป็นว่าอยู่กับหมู่กับคณะ มันกิเลสมากนะ อยากอยู่องค์เดียว อ่าอย่างที่นี่เหมือนถ้ำนะข้างในก็ตรงกลางกลาง ถ้ำพระอรหันต์ก็มีถ้ำอื่นก็มีมีสามสี่ถ้ำ ก็มีพระเคยอยู่เหมือนกันเมื่อก่อน ไปทางสาน้ำ อ๋อมี คือว่าเราไปมันเราไปอยู่ในป่ามันก็ไปกับเราด้วย ไปอยู่ป่าช้ามันก็ไปกับเราด้วย กิเลสนะไม่ใช่มันกลัวผีสิ มันไม่ใช่ว่าเราไปอยู่ป่าช้าแล้วกิเลสมันกลัวผีไม่ไปกับเราไม่ใช่ หาก หากมีผู้ที่เขาเขียนไว้ดีเหมือนกันนะว่า อยากดูหน้ากิเลสมันว่าเป็นยังไง เราเองก็ไปดูที่กระจก ส่องกระจกดูหรือไปยืนเพ่งที่กระจก นั่นแหละหน้าที่อยู่ในกระจกนั่นแหละคือหน้ากิเลส ใครอ่ะตัวเราเองนั่นแหละ นั่นแหละ ความจริงมันจะมีอยู่ที่ไหนยืนตรงในนี้ ฉะนั้นจึง ที่สอนธรรมไว้ว่า ให้รู้ธรรมดาธรรมดานี่แหละ รู้แล้ว ละเสียเท่านั้นเอง รู้แล้วอยากเก็บเอาไปไว้ เป็นได้ยินเขาว่าเขาด่าเขานินทาเก็บเอาไปไว้คิดแก้แค้นแก้ตัว ดังนั้นเก็บไว้ นั่นหูหาเรื่อง แล้วก็ใจก็หาเรื่อง เก็บเอาไปไว้ ใจที่ว่างโปร่ง ใจที่ฝึกฝนดีแล้ว มันยิ่งกว่ามาอาชาใน เรียกว่ามาแสนรู้ ที่ใจทางวิชาหนึ่ง ในธรรมะของวิชาทั้งแปด ที่เรียกว่ามโนมยิทธิ คือมโนมัยอิทธิบวกด้วยอิทธิ มโนมัย ตาม ตำนานโบราณเขาบอกเป็นม้าที่แสนรู้ เหาะเหินได้ เดินเหาะเหินเดินอากาศได้ เดินน้ำก็ได้ แล้วเจ้าของที่ไรตัวเองรู้ทัน ต้องการ ตัวเองจะไปหาไฟหากินไฟที่ไหนก็ตาม พระเจ้าของไม่ต้องล่ามหรอกมามโนมัย ลงถึงก็ปล่อยเลยพอนึกถึงก็มาถึงแล้ว พอมาแสนรู้ ที่จิตของเรานั่น เมื่อฝึกมันสะอาดถึงที่สุดแล้ว <coughs> เราอยู่เฉยๆอย่างนี้มันก็ ทำอารมณ์ให้ว่าง อย่าไปนึกคิดเรื่องใด นั่งเฉยๆ ถ้าก็หลับหลับตาไม่นึกคิดอะไร ให้จิตว่างๆมันก็ก้าวไปเองได้ถึงที่ ไม่นาน มันก็เห็น เป็นแสงสว่างตอนแรกก็เป็นสีน้ำตาลก่อน แล้วเราก็เพ่งดูเฉยอย่าไปนึกคิดอะไร เดี๋ยวก็แจ้งจ้า จิตของเราเมื่อ ฝึกได้เป็นชั้นมโนมโนมยิทธิแล้วก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเราฝึกฝนที่สมาธิเป็นหลักใหญ่ ศีลนั้นเราก็ ต้องเป็นไปไม่ดูได้ที่ว่า โดยเฉพาะพระบนใหม่แล้ว ศีลพระปาติโมกข์นี้จะต้องเข้าใจ หนึ่งพรรษาต้องเข้าใจ ทุกข้อ ต้องทำได้ทุกข้อ ต้องรู้ได้ทุกข้อ เพราะอะไรเพราะนั้นมันเป็นเกราะป้องกันเรา มันช่วย ถากมันช่วยควันช่วยถาง ช่วยแผ้ว เอาออกจากกายวาจาเรา เพราะเป็นกิเลสที่หยาบ ศีล ไว้สำหรับขัดเกลากิเลสที่หยาบ ไอ้สมาธินี้ ไว้ขัดเกลากิเลสที่เป็นอย่างกลาง ที่ห่อหุ้มจิตอยู่ ไอ้ปัญญานั้น ไว้ชะล้างกิเลสที่ละเอียดที่สุด ที่นอนอยู่ส่วนลึก ของจิตใจเรา ตามที่เราเกิดมา แต่ละชาติละชาติในอดีตชาติ จึงนับไม่ถ้วน ชาติหนึ่งก็เรียกว่าสร้างนิสัยครั้งหนึ่ง แล้วพอตายไปใหม่ไอ้นิสัยที่สร้างในชาตินั้น ก็กลายมาเป็นอุปนิสัยในชาติต่อมา แล้วก็ต่อต่อมาเรื่อย เกิดมาชาติหนึ่งอีก ก็สร้างนิสัยใหม่อีก แล้วแต่ว่าไปเกิดในสังคมใด เอาไปเกิดในหมู่มนุษย์ที่เป็นคนดี ก็ได้สะสม คุณความดีไว้เป็นนิสัย ถ้าไปเกิดในหมู่ คนชั่ว สิ่งแวดล้อมชั่ว ก็สะสม สิ่งที่ชั่วไว้เป็นนิสัย แล้วนิสัยอันนั้น เมื่อเราตายไป มันติดที่จิตเราอยู่ ซับซ้อนมาก จนกระทั่ง เรา ไปเกิดชาติไหน อุปเป็นอุปกิเลส มันก็ขึ้นมา กระตุ้นเตือน ให้ รับเอาอีก เป็นคนที่ว่า เป็นคนราคะจริตโทสะจริตอะไรเหล่านี้ มันก็เป็นนิสัยเดิม ขึ้นมา นิสัยมาแต่ดั้งเดิมแต่อดีตนั่นแหละ ทางการที่เรา สามารถ ละลึกชาติได้ ในชาติต่างๆที่เกิดมา ก็เกิดจากนิสัย ที่ตนผ่านมานั่นแหละ ถ้าจิตมันละ เมื่อจิตมันสะอาดดีแล้วมันก็ระลึกได้ มันเห็นได้รู้ได้ชัด เป็นอย่างนั้น อย่างไรเสีย เราบวชเข้ามา ผู้ที่ตั้งใจจะบวชเพียง ตามประเพณี คือสี่เดือนแล้ว ลาสิกขาหรือสามเดือนลาสิกขา อันนี้ไม่มีปัญหาเพราะไม่เคย หวงห้ามใคร ฉะนั้น จงอยู่ให้สงบสุข ในการอยู่ เพราะว่า ในหมู่คณะ ที่มีหลายหลายคน หลายองค์ ถ้าหากว่า แตกปรึกษามัคคีกันเมื่อไหร่ ความสุขก็จะไม่มี ในหมู่คณะนั้น ความเดือดร้อนยุ่งยากต่างๆก็จะเกิดขึ้น แล้วการขัดสนอัตคัดทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นด้วย คือมันเกี่ยวกับศีล ไม่สะอาด เมื่อศีลไม่สะอาด จิตของเราก็ไม่สะอาด มีแต่เพราะ เพราะกิเลส ให้มากขึ้น คราวนี้เมื่อกิเลสมากขึ้น บุญก็น้อยลง เพราะการสร้างบุญสร้างกุศลนั้น อยู่ที่ ศีล อยู่ที่สมาธิ อยู่ที่ปัญญา คราวนี้ถ้าเรา ตั้งใจอย่างเดียวจะสร้างแต่บุญกุศล กายเราที่อยู่ กับหมู่คณะ กับครูอาจารย์ ก็มีความสุข สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ ถ้าหากว่า แตกร้าวกัน ขัดเคืองกัน ไม่พอใจกัน มันก็ ตัวเองก็ไม่มีความสุข ผู้อื่นที่อยู่ใกล้ชิดก็ไม่มีความสุข แล้วเมื่อเกิดจนถึงว่า ออกไปทางกายทางวาจาแล้ว มันก็ยิ่งแตกร้าวหนักขึ้น แล้วความกระทบกระเทือนนั้น ในฐานะครูอาจารย์ของเรา เป็นผู้รับผิดชอบ ทั้งสิ้น เรียกว่า อยู่ในครอบครองอยู่ในปกครอง ใครทำดีทำชั่ว ตอนครูอาจารย์ต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งสิ้น ใครทำดีก็ อำนวยพร สาธุความดีให้ ถ้าใครทำชั่ว ก็สาธุลงไม่ได้ จะมีจะแผ่เมตตาให้มากก็แผ่ไม่ออก เพราะคนมันชั่วมันรับไม่ได้ อันนี้ แล้วเรา ผู้เป็นถือผู้ถือนิสัยของครูอาจารย์ มีหลักสำคัญก็อย่าง สิ่งใดที่เราทำ ไม่เหมือนอาจารย์ เราก็เป็นผู้ที่ไม่รู้บุญคุณ เป็นผู้ลบหลู่บุญคุณ การตอบแทนคุณของครูอาจารย์ ผู้สั่งสอนเราในด้านศีลธรรม ไม่ใช่ตอบแทนด้วยวัตถุ แต่ตอบแทนด้วยธรรม คือการเป็นผู้ปฏิบัติมั่นคงแน่นแฟ้นไม่คลอนแคลน ไม่โยกเยก นั่นแหละคือการตอบแทนบุญคุณที่สูงสุด แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ เรียกว่าเป็นผู้อยู่ในโอวาทสิ่งใดที่ชั่ว เราก็ต้องถือหลักของพระพุทธเจ้า พระสุภาษิตของพระองค์ว่าที่ว่าความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าคืออันนั้น ไว้เป็นประจำใจ เมื่อเราระลึกได้ถึงคำพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าแล้ว มันก็ยับยั้งได้ แล้วก็นึกถึงการอบรมสั่งสอนแต่ละวันแต่ละคืน ที่ครูอาจารย์ให้ ที่ให้นี้ก็ให้โดยเมตตาทั้งสิ้น ไม่เบื่อหน่ายที่จะลงมา ร่วมกันปฏิบัติ แล้วก็ลงมาให้ธรรม ให้คำแนะนำให้คำอบรม ให้คำอบรม เพื่อจะปั้น เรียกว่าเกือบเหมือนฝนทั่งให้เป็นเข็มนั่นแหละ ทั่งมันก้อนใหญ่ รู้แล้วว่า เข็มมันแหลมเล็กนิดเดียว แต่ก็ต้องฝนอยู่นั่น ฝนยากหินมันอ่าเหล็กมันแข็ง แต่ถึงแข็งอย่างไรมันก็ยังต้องแพ้หิน ฉะนั้นถ้าฝนไปฝนไปมันก็เล็กเท่าเข็มได้ หรือ ที่พยายามอยู่ คือจะปั้นพระคน มาจะปั้นพระปูนพระอิฐ พระโลหะ นี่เป็นเจตนาแท้ <coughs> ซึ่งผิดจากความมุ่งหมายเดิมที่ไม่อยากสอนใคร อ๋อเมื่อครั้งแรก ที่แรกบทใหม่ๆว่าถ้ารู้ธรรมเมื่อไหร่ คิดอยากจะสอนพระสงฆ์ทั่วๆไป พอรู้ข่าวจริงไม่เอาเลยไม่เอายากมาก พอรู้ว่าสอนยากพระสงฆ์ ยากตรงไหน ยากตรงที่ว่า มันรับนิสัยมาจากภายนอกที่ตนอยู่ ถ้าพระสงฆ์ที่บวชใหม่ ก็ยังไม่คุ้นเคย กับการประพฤติปฏิบัติ มันยากทุกอย่าง คราวนี้พระสงฆ์ที่บวชเก่าบวชนาน แต่ไม่เคยปฏิบัติ หรือปฏิบัติไม่ถูกไม่ตรง มันก็อีกยากอีกเหมือนกัน เหมือนจับปูใส่กระด้ง อุดช่องนี้ อุดอัดไปทางนี้มันก็ไปทางโน้นเลยไป เพราะว่าไปสร้างนิสัยในการบวช ที่บกพร่องมาก จนเป็นนิสัย การเมื่อมาอยู่ในที่ เข้มงวดกวดขันก็ก็มักจะทนต่อคำ อบรมสั่งสอนไม่ได้ หนักใจ จึงจึงสอนยาก แล้วก็นอกนั้นทิฏฐิคือความเห็นผิดติดตัวอยู่ แล้วก็มานะก็อีกตัวหนึ่งที่รู้แล้ว รู้มาก ติดอยู่ เอาออกยาก แต่ว่า เมื่อ ถูกรับการนิมนต์จากเทพผู้ใหญ่ ไม่ได้ปฏิเสธเขาทัน ก็ต้องทำแต่เมื่อเขาทำแล้ว ก็รู้ว่าอ๋อ นี่เราทำนี่ก็ถูกแล้ว แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ใจว่าจะสั่งสอนคน ทางอินเดียให้ไปพระนิพพานได้ทั้งหมด ก็ได้แค่ จำนวนหนึ่งเท่านั้น ไม่ ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์จะได้ ถ้าเราก็เป็นพระสงฆ์ธรรมดา จะยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ ก็ทำไป การทำก็เพื่อเป็นพุทธบูชาไม่ใช่เพื่ออื่น หากเรานิสัยของเรา ทุกๆองค์ ปลูกฝังได้ นิสัยปลูกฝังได้ เป็นเคยเกกะเกเรมานิสัย พอเมื่อมารู้ศีลรู้ธรรมแล้ว มันก็หยุดได้ แต่มีอยู่อย่าง ไอ้ไอ้ไอ้ที่ตามจิตวิทยา เขาบอกนิสัยแก้ได้ แต่สันดานแก้ไม่ได้ สันดานนี้จะแก้ได้ก็แต่พระอรหันต์ คือตัดสังโยชน์ได้ มันอยู่ลึกสันดาน เช่นเป็นคนดื้อคนรั้นอย่างนี้ เอาไม่ออก การปฏิบัติ ต้องรู้แก้โดยตนเองไม่มีผู้อื่นแก้ก็แก้ให้ได้ แล้วเราทุกคนนั่นแหละ จะดีหรือจะชั่วอย่างไรไม่ใช่ใครทำว่าไม่ใช่เทวดามาบันดาล ไม่มีพรหมลิขิต กรรมลิขิตทั้งสิ้น ถ้าเราทำความดีไว้มากกรรมดีก็อุปถัมภ์ ให้เราเจริญก้าวหน้า แต่เรารักจะทำความชั่วผสมเข้าไปด้วยไอ้ความชั่วมันก็ดึงลงล่าง กรรมดีดึงขึ้นบน ถ้ากำลังของความชั่วมากมันก็ดึงลงพ้นไปเลย อย่างพระที่ฆ่าพระนั่นนั่นดึงพ้นไปเลยมันครับ เอาละ เอาเวจีก็ได้ นี่แหละ ทางการอบรมสั่งสอน รับฟังจิตใจของเรานั้นต้องมีโยนิโส คือน้อมเข้ามา คำสั่งสอนนั้นมาสู่จิตเรา น้อมเข้ามาสู่จิตเรา สิ่งที่ยังทำไม่ได้ก็จะต้องเพียรทำให้ได้ นั่นคือการเตือนตนเอง นี่ต้องประกอบกันทุกอย่างธรรมะ ไม่ใช่ว่าอย่างหนึ่งอย่างเดียว ข้อหนึ่งข้อเดียวหมวดหนึ่งหมวดเดียวแล้วก็รู้เรื่องหมดไม่ใช่ ต้องใช้หมด ทุกหมวดเลย แล้วก็ลองสุดท้ายก็คือว่า ความเป็นผู้ไม่ให้เวลาสูญเปล่านั่นมีประโยชน์ที่สุด จบ